อีกขั้นของการพัฒนายังไม่หยุดยั้งจาก Perfect Life ที่มอบสิ่งดีๆให้กับทุกท่าน Coffee Time Plus 24 in 1 24 in 1 กาแฟเพื่อสุขภาพที่มีกลิ่นอายของความเป็นมอคค่า เข้มข้นหอมกรุ่น อุดมด้วยสารอาหารถึง 24 ชนิด ได้แก่ ครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าว อุดมไปด้วยไขมันที่ดีต่อสุขภาพ และกรดที่เร่งการเผาผลาญพลังงาน ลดการสะสมไขมันในร่างกาย กาแฟอาราบิก้าสำเร็จรูป คัดจากเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุด นำมาสกัดคาเฟอีน มีส่วนช่วยบำรุงร่างกาย สารสกัดจากถั่งเช่า จากเห็ดสมุนไพรที่มีสรรพคุณนานาชนิด ช่วยในเรื่องระบบการไหลเวียนโลหิต แก้อาการอ่อนล้าอ่อนเพลียของร่างกาย แก้ภูมิแพ้ บำรุงและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตับ ไต และอื่นๆอีกมากมาย มีแหล่งกำเนิดมาจากทิเบต ประเทศจีน คอลลาเจนจากปลาทะเล เป็นคอลลาเจนที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ผิวพรรณดี สดใส ลดปัญหาการเกิดริ้วรอย แคลเซียม L-threonate ช่วยเสริมให้กระดูกแข็งแรง เพิ่มมวลกระดูก ลดการปวดข้อ เข่าเสื่อม อินูลิน ช่วยให้ร่างกายนำฮอร์โมนเอสโตรเจนกลับมาใช้ใหม่ ทำให้ดูอ่อนกว่าวัย ซอยเปปไทด์ โปรตีนจากถั่วเหลือง ช่วยนำพาธาตุไนโตรเจนเข้าสู่ร่างกาย ช่วยควบคุมการทำงานต่างๆของร่างกาย ตั้งแต่ระบบภูมิคุ้มกัน การสร้างเม็ดเลือดแดง จนถึงฮอร์โมน ผงโกโก้ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านมะเร็ง ลดระดับของคอเลสเตอรอล และไตรกลีเซอไรด์ในเลือด กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ต้านแบคทีเรีย ไวรัส ป้องกันฟันผุ อีกทั้งยังมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นประสาท ช่วยบรรเทาภาวะของโรคเครียด โรคซึมเศร้า สารสกัดจาก rosehip สารสกัดจากผลของกุหลาบ ช่วยบรรเทาโรคข้อเสื่อม ข้ออักเสบ รูมาตอยด์ช่วยให้ไตแข็งแรง อุดมไปด้วยวิตามินซีสูง แร่ธาตุ รวมทั้งกรด AHA ธรรมชาติ ช่วยป้องกันและรักษาไข้หวัด บรรเทาอาการปวดศีรษะ ลดเลือนริ้วรอย สร้างความเปล่งปลั่งให้ผิวขาวใส อะเซโรลาเชอรี่ เป็นสารที่มีวิตามินซีสูง ช่วยป้องกันเซลล์ร่างกายไม่ให้ถูกทำลายทั้งภายนอกและภายในร่างกาย บรรเทาโรคเบาหวาน ป้องกันมะเร็ง ทำให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์ สารสกัดจากขมิ้นชัน ช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง ท้องอืด จุก เสียด ไอ หืด หอบ ช่วยขับน้ำนมสตรีหลังคลอดบุตร เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย และบรรเทาอาการอักเสบ แมกนีเซียม amino acid คีเลต ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด กระตุ้นการใช้พลังงานของร่างกาย ให้กระฉับกระเฉง สามารถออกกำลังกายได้นานขึ้นกว่าเดิม โดยไม่อ่อนเพลีย สารสกัดจากโสม ช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลีย เมื่อยล้า ช่วยให้ร่างกายมีความกระปรี้กระเปร่าอยู่เสมอ ฟื้นฟูความสมบูรณ์ของร่างกาย โดยเฉพาะหลังอาการเจ็บป่วย ช่วยการไหลเวียนของโลหิต ควบคุมความดันโลหิต สารสกัดจากบิลเบอร์รี่ ช่วยถนอมดวงตา ทำให้การมองเห็นในที่มืดดีขึ้น ช่วยรักษาอาการตาบอดกลางคืน ช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตา ช่วยป้องกันเลนส์ตา ป้องกันอาการเสื่อมที่มักจะเกิดขึ้นกับดวงตาให้น้อยลงได้ เช่น ต้อกระจก ต้อหิน ต้อเนื้อ ตาเสื่อมในคนสูงอายุ โคเอนไซม์ Q10 ช่วยบำรุงถนอมผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่ง สดใส เบต้ากลูแคนจากยีสต์ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย ทำลายเซลล์มะเร็ง เซลล์แปลกปลอมอื่นๆ รวมถึงการต่อต้านอนุมูลอิสระ และผู้ป่วยเบาหวานได้เป็นอย่างดี ผงสาหร่ายเคลป์ช่วยขับสารพิษ ช่วยในการผลิตฮอร์โมนไรร็อกซิน ซึ่งช่วยปกป้องเยื่อหุ้มสมอง กระดูกสันหลัง ลดปัญหาโรคจากสมองและไขสันหลัง ผงเชอรี่ทาร์ตอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีศักยภาพ ช่วยบำรุงหัวใจและลดความเสียหายที่เกิดจากโรคต่างๆ และสารพิษจากสิ่งแวดล้อม เป็นแหล่งวิตามิน A C และ E ที่ช่วยปกป้องร่างกายจากผลกระทบความชรา ผงเกียวกู้หลาน ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือด แก่ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ยับยั้งการก่อตัวของเกล็ดเลือด ลดอาการถุงลมในปอดอักเสบ ช่วยระบบการย่อยอาหาร บำรุงตับ บรรเทาอาการปวดหัวไมเกรน โรคเกาต์ ปวดหลังปวดเอว สารสกัดจากเห็ดหลินจือ มีสรรพคุณช่วยต้านทานโรค กำจัดสารพิษในร่างกาย กระตุ้นเซลล์ในร่างกายให้ทำงานปกติ และช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ สารสกัดจากงาดำ เป็นสารที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสื่อมจากการเจ็บป่วย หรือได้รับการกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุ อีกทั้งเป็นสารที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ลดการลุกลามของโรคร้าย ข้อเสื่อม สมองเสื่อม ข้ออักเสบ กระดูกพรุน ตับอักเสบ ปอดอักเสบ และมะเร็ง สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยต้านการอักเสบ ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ ลดอาการภูมิแพ้ และป้องกันภาวะสมองเสื่อม วิตามิน A และ E เพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็น ช่วยในการรักษาโรคที่เกี่ยวกับดวงตา ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น ลดระยะเวลาการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆ ชะลอกระบวนการเสื่อมสภาพของเซลล์ ปกป้องปอดจากมลพิษทางอากาศ เสริมความแข็งแรงของกระดูก สุขภาพของผิวพรรณ ผม ฟัน และเหงือก ด้วยคุณประโยชน์มากมายเหล่านี้ เราจึงต้องถามคุณว่า วันนี้คุณดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพ Coffee Time Plus 24 in 1 แล้วหรือยัง